สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่กาญจนบุรีครับ พาเจ้า เค อาร์ มา ติดตั้งสตาร์ทมือ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ ว่า จะสำเร็จไหม ช่าง ทำเองใช้เองครับตอนนี้ เอ็น เอส อาร์ ตอนนี้เป็น เค อาร์ กำลังโม ตื่นแล้ว วันที่สองของการทำรถ ตอนนี้ช่างยังไม่ตื่น <laughs> ไปฉีดยาเหรอ พ่อช่างกับพี่ครับไปฉีดปุ๋ยแต่เช้าเลย เราก็เพิ่งตื่น อืมตื่นสายไปหน่อยหมอกเป็นหมดแล้วมั้ง ครับ วันนี้ก็วันที่สามนะครับ เหลือเก็บงานนะครับ <laughs> ช่างเอจะเก็บงานวันนี้ เดี๋ยวไปเทสกัน เก็บงานทำสีแล้วก็โครงเชื่อมโครงต่อ ช่างเนี่ยครับ <laughs> ลุยแต่เช้า วันนี้น่าจะได้กลับบ้านนะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวไปลุยกันนะครับผม เดี๋ยวไปเทสด้วยวันนี้ ทำเสร็จเดี๋ยวไปเทสกัน แถวนี้เขาเพียบ เนี่ยเขาเขา ช่างก็ดี
แน่
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับ
สามวันแล้วครับผม มาอยู่กับช่าง ช่างเอนะครับนี่สตาร์ทมือ
ตัง
ใครอยากทำก็มาหาได้ครับ ผมสำเร็จไปแล้วนะครับ เค อาร์ นู่น อยู่หลังกระบะแล้ว
อืม
เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้ว กลับระยอง ใครอยากทำก็มาหาได้ครับ ที่การ ช่างก็จัดให้ได้
ครับ
นี่สมใจอยากละ กลับบ้านก่อนครับผม ได้ลองเทสแล้ววันนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน
ได้
ครับผม ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับพี่ขับรถ